พี่น้องที่รัก สมมติว่าเรานอนหลับ และก็ฝันว่าตนเองกำลังเดินหลงทางในป่า ทันใดนั้นสิงโตตัวหนึ่งโผล่ออกมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ ยืนขวางหน้าและก็จ้องมองเราด้วยสายตาที่ดุร้าย ด้วยความตกใจเราวิ่งหนีอย่างสุดกำลัง แต่สิงโตตัวนั้นวิ่งไล่ตามเราอย่างไม่ลดละ วิ่งไปได้สักระยะหนึ่ง เราก็พบว่ามีเสือตัวหนึ่ง ยืนดักทางอยู่ด้านหน้า เราหันไปทางด้านขวาก็เจอหมี และก็หันไปด้านซ้ายก็เจอสุนัขป่า ทุกด้านล้วนอันตรายด้วยกันทั้งนั้น คำถามก็คือว่าเราจะต้องทำอะไร เพื่อจะสามารถหนีออกจากสถานการณ์ที่น่ากลัวเช่นนี้ได้ ก็คิดว่าคำตอบก็คือ เราต้องตื่นจากหลับ เพราะว่าเมื่อเราตื่นขึ้น เราจะเข้าสู่โลกแห่งความจริง ซึ่งแตกต่างจากโลกแห่งความฝันอย่างสิ้นเชิง ปัญหาต่างๆที่เราเผชิญในความฝัน ก็จะสลายไปด้วย ในพระวรสารวันนี้พระเยซูเจ้าทรงเตือนบรรดาศิษย์ ถึงอันตรายของการหลับไหลฝ่ายจิต ซึ่งอาจทำให้ความเชื่อของเราสั่นคลอนได้ พระองค์กำลังจะจากพวกเขาไปสักระยะหนึ่ง ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่านานแค่ไหน จริงอยู่โดยตามความเชื่อและก็ความตั้งใจแน่วแน่ที่จะติดตามพระองค์ บรรดาศิษย์เป็นเหมือนกับคนที่ได้ตื่นจากการหลับไหลฝ่ายจิตแล้ว แต่ช่วงเวลาการจากไปของพระองค์ จะเป็นช่วงเวลาแห่งการทดสอบ ความเชื่อของพวกเขา พวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคและก็อันตรายมากมาย สิ่งที่ได้เกิดขึ้นกับผู้เป็นอาจารย์ ก็จะเกิดขึ้นกับพวกเขาด้วย แม้ว่าอาจจะอยู่ในรูปแบบที่แตกต่างกันก็ตาม ด้วยเหตุนี้เองพระองค์จึงทรงต้องการให้พวกเขาตื่นตัว และก็เฝ้าระวังอยู่เสมอ เพื่อว่าเมื่อพระองค์เสด็จกลับมา พระองค์จะพบพวกเขา กำลังรอคอย พระองค์ด้วยความเชื่อ และก็พร้อมที่จะต้อนรับพระองค์ตลอดเวลา เราไม่สงสัยเลยว่าพระเยซูเจ้าของเราเนี่ย จะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ปัญหาก็คือว่า ไม่มีใครรู้วันและก็เวลาที่แน่นอน ของการเสด็จกลับมาของพระองค์ พระองค์บอกอย่างชัดเจนในพระวรสารในวันนี้ว่า ท่านทั้งหลายไม่รู้วันเวลานั้นจะมาถึง เมื่อไหร่ เมื่อไม่รู้วันเวลาที่แน่ชัด สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอ พระเยซูเจ้าพระองค์บอกว่าจงระวัง จงตื่นเฝ้าเถิด แล้วเราจะต้องทำอะไรเพื่อเป็นการระวังเฝ้าระวังและก็ตื่นเฝ้า ก็คิดว่าถ้าเราต้องการให้พระเยซูเจ้าพบว่า เรากำลังตื่นเฝ้าเมื่อพระองค์เสด็จมา เราต้องไม่ปล่อยตัวปล่อยใจไปตามความต้องการฝ่ายเนื้อหนัง แต่เราต้องระวังเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอ เราต้องเป็นเหมือนกับคนที่ เฝ้าประตูที่รอคอยเจ้าของบ้านกลับมา เขาต้องตื่นเฝ้าตลอดเวลาเพราะว่าเจ้าของบ้านอาจจะมาเวลาค่ำเวลาเที่ยงคืนเวลาไก่ขัน หรือเวลารุ่งเช้าก็ได้เหมือนที่พระเยซูเจ้าบอกเราในพระวรสารในวันนี้ ถ้าจะถามว่าการเสด็จมาที่พระเยซูเจ้ากำลังพูดถึงในพระวรสารในวันนี้หมายถึงอะไร พระองค์กำลังพูดถึงการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระองค์หรือว่าวันสิ้นพิภพหรือเปล่า หรือว่าพระองค์กำลังตรัสถึงความตายของเราแต่ละคน แน่นอนการมาถึงทั้งสองอย่างนี้ ล้วนเป็นการเสด็จมาของพระองค์ ที่ถูกปล่อยไว้ให้เป็นปริศนา และก็อยู่ในความไม่แน่นอนเพื่อกระตุ้นความสนใจของเรา ไม่มีใครทราบว่าวันสิ้นพิภพจะมาถึงเมื่อไหร่ วันดีคืนดี ดวงดาวในจักรวาลดวงหนึ่ง อาจหลุดออกจากวงโคจร แล้วก็วิ่งมาชนโลกของเรา โลกของเราอาจจะแตกสลายเป็นผุยผงไปก็ได้ แต่ถ้าพระองค์กำลังตรัสถึงความตายของเราแต่ละคน แน่นอนเราจะต้องพบกับช่วงเวลานั้นสักวันหนึ่งไม่เร็วก็ช้า อย่างไรก็ตามก็คิดว่าก่อนจะถึงช่วงเวลา นั้นช่วงเวลาทั้งสองนั้น ยังมีการเสด็จมาที่ใกล้กว่ามาก ซึ่งเราแต่ละคนก็จะต้องเฝ้าระวังด้วยเช่นเดียวกัน ทุกวัน ทุกชั่วโมง ทุกนาที และก็ทุกวินาทีในชีวิตของเรา พระเยซูเจ้าทรงอยู่ใกล้เรา โดยทางบุคคลที่เราพบปะ และก็โดยทางเหตุการณ์ต่างๆที่กำลังเกิดขึ้น เหมือนที่พระองค์ทรงบอกเราผ่านทางผู้เขียนหนังสือวิวรณ์ว่า ดูเถิดเรากำลังยืนเคาะประตู ถ้าผู้ใดได้ยินเสียงของเราและเปิดประตู เราจะเข้าไปกินอาหารร่วมกับเขา เขาจะกินอาหารร่วมกับเรา พระเยซูเจ้าเสด็จมาหาเรา และก็อยู่ใกล้ชิดกับพวกเราทุกวัน ในพิธีมิสซาพระองค์เสด็จมาหาเรา และก็ให้พระองค์เองเป็นอาหารหล่อเลี้ยงชีวิตฝ่ายจิตของเรา เมื่อเราออกไปข้างนอก เราอาจพบผู้คนมากมาย พบขอทาน พบคนที่ต้องการความช่วยเหลือจากเรา พบคนที่กำลังเป็นทุกข์เดือดร้อน เราพอที่จะมองเห็นไหมว่า นั่นคือพระเยซูเจ้าที่เสด็จมาหาเรา เพื่อให้เราทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อพระองค์ วันนี้เราเริ่มเทศกาลเตรียมรับพระคริสตเจ้า ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาพิเศษเพื่อเตรียมพร้อมที่จะพบกับพระเยซูเจ้า และก่อนเริ่มพิธีพ่อก็ได้จุดเทียนสีม่วงเล่มหนึ่ง ซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ของการเตรียมตัวเตรียมพร้อมการกลับใจใช้โทษบาปของพวกเรา ความพร้อมในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความพร้อมเพียงแค่ภายนอกเท่านั้น แต่หมายถึงความพร้อมภายในซึ่งสำคัญมากกว่าด้วย ก็มีเรื่องเล่าว่าครั้งหนึ่ง คุณพ่อเจ้าอาวาสได้ถามสามีภรรยาคู่หนึ่ง ซึ่งมาแจ้งความประสงค์ที่จะให้ลูกของตนเนี่ยรับศีลล้างบาปว่า ลูกรู้ดีใช่ไหมว่าศีลล้างบาปเป็นเรื่องใหญ่และก็สำคัญในศาสนาของเรา ลูกได้เตรียมพร้อมสำหรับเรื่องนี้อย่างดีแล้วใช่ไหม แน่นอนครับคุณพ่อ สามีคนนั้นตอบ ภรรยาของผมได้เตรียมอาหารว่างขนมเค้กและก็ของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆสำหรับแขกทุกคนแล้ว ไม่ใช่อย่างนั้นคุณพ่อเจ้าคุณพ่อเจ้าอาวาสตอบพ่อหมายความว่าลูกได้เตรียมจิตใจของลูกอย่างดีแล้วหรือยัง เรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงครับคุณพ่อ สามีตอบอีกครั้งหนึ่ง ผมได้ซื้อเบียร์และก็เหล้าไวน์ชั้นดีไว้เตรียมฉลองแล้วครับ เราอาจจะหัวเราะสามีคนนี้ แต่หลายครั้งวิธีการเตรียมฉลองการเสด็จมาของพระเยซูเจ้าในวันคริสต์มาสของเรานะไม่ต่างจากวิธีการเตรียมรับศีลล้างบาปสำหรับลูกของสามีภรรยาคู่นี้เท่าใดนัก นั่นคือเราเน้นการเตรียมสถานที่ภายนอก อย่างเช่นการซื้อของขวัญการตกแต่งบ้าน การทำถ้ำพระกุมาร การส่งการ์ดอวยพร แต่ลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราต้องเตรียม นั่นก็คือการเตรียมจิตใจของเรา พี่น้องที่รัก จำไว้เสมอว่า ถ้าจิตใจของเราไม่พร้อมสำหรับการเสด็จมาของพระเยซูเจ้า จนทำให้พระองค์ไม่อาจบังเกิดในจิตใจของเรานะ คริสต์มาสปีนี้จะไร้ความหมายสำหรับเราอย่างสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นให้เราใช้ช่วงเวลาสี่สัปดาห์ก่อนการบังเกิดมาของพระองค์ในปีนี้อย่างดี ด้วยการระวังตัวและก็ตื่นเฝ้าอยู่เสมอ ไม่ปล่อยให้ตัวเราถูกดึงออกไปจากหนทางแห่งความจริงที่พระเยซูเจ้าทรงสั่งสอนเรา พร้อมกันนี้เราพยายามเป็นศิษย์ที่ดีของพระองค์ด้วยการปฏิบัติต่อทุกคนด้วยความเคารพและก็ด้วยความเห็นอกเห็นใจ เมื่อพลาดผิดเราต้องรีบวอนขอการให้อภัยจากพระองค์และก็พยายามหาทางชดเชยแก่บุคคลที่เราทำผิดต่อเขา อย่าลืมว่าการแก้บาปอย่างสม่ำเสมอ เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่จะช่วยเราเตรียมจิตใจให้พร้อมสำหรับการเสด็จมาอย่างไม่มีใครรู้ของพระเยซูเจ้าของเรา ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน